สวัสดีค่ะทุกคนปูก็นำมอยเจอไรเซอร์ดีๆนะคะ ที่เป็นที่นิยมนะคะ ในแวดวงของ Beauty Guru เอยหรือว่าคนที่ดูแลรักษาสุขภาพผิวหน้าเอยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นที่นิยมมานานหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังนิยมที่จะใช้ณ ปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติมากกว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Clinique นะคะ Clinique ที่เป็นให้ความชุ่มชื้นสำหรับผิวหน้าของเราไปถึง 72 ชั่วโมงเลยนะคะ เป็น Moisture Surge นะคะ 72 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะคือเป็นกระปุกที่ 2 นะคะ ที่ปูใช้แต่ว่ากระปุกแรกเนี่ยของปูที่เคยใช้มาครั้งแรกเนี่ยจะเป็น 30 ml แต่ว่าขวดนี้นะคะจะอยู่ใน 15 ml เพราะว่าขวดนี้เขาจะเป็นขวดสำหรับพกพาไปในกระเป๋าได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะบอกว่า เวลาเราจะเดินทางขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องบินเงี้ยเราผิวหน้าของเรานะคะ จะมีความแห้งกับสภาพอากาศในเครื่องใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้ถ้าเรานำไปใช้บนเครื่องบินเวลาเราเดินทางเนี่ยมันก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงใช่ไหมคะผิวหน้าเราก็เกิดมีความแห้งได้นะคะ ทีนี้ถ้าใช้เจ้า Moisture Surge ตัวนี้ไปช่วยนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ จะชุ่มชื้นตลอดระหว่างการเดินทางนั้นๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าผู้หญิงนะคะไม่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ คือจะต้องมีครีมกันแดดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากที่จะใช้เซรั่มที่มีราคาสูงเนี่ยให้หันมาใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์แทนก็ได้นะคะ ยิ่งตัวนี้นะคะ ยิ่งช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเรามากๆ แล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็น 30 ml นะคะ เป็นกระปุก สำหรับที่บรรจุอยู่ใน 30 ml นะคะ จะอยู่ในราคาประมาณ 12 ยูโรนะคะ ถึง 19 ยูโรนะคะ ในขวดที่ 30 ml แต่ถ้าอยู่ในบรรจุที่ 50 ml นะคะ จะอยู่ประมาณ 23 ยูโรถึง 25 ยูโร แต่ว่าราคาแต่ละร้านเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ต้องไปเช็คดูกันเอาเองนะคะ แต่ของปูเนี่ย ขวดนี้ปูได้มาพร้อมกับที่ปูซื้อเป็น gift set นะคะของ Clinique เนี่ยปูก็เลยได้ขวดนี้มา ซึ่งก็ใช้อย่างต่อเนื่องมานะคะ แล้วก็อยากจะนำมาบอกทุกคนว่าถ้าเราไม่อยากที่จะไปใช้ที่เป็นตัวเซรั่มที่มันจะอาจจะมีราคาแพงขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า เราต้องหาตัวช่วยที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มันเหมาะกับผิวหน้าของเราคือ1เนี่ยปูเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ เป็นคนผิวแห้งด้วยนะคะ แล้วก็คือถ้าไม่ใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าเป็นเซรั่มมาช่วยเนี่ยผิวก็ยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่แล้วเดี๋ยวเข้าช่วงฤดูกาลหนาวนะคะ ยิ่งแบบ เป็นแบบมีผิวแห้งคูณขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้เนี่ย คิดว่านะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีเป็นมอยเจอไรเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองมาใช้ Clinique นะคะ Clinique ตัวนี้นะคะที่เป็น Moisture Surge ตัวเนี้ย จะเหมาะสำหรับผิวทุกสภาพผิวเลยนะคะแล้วก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคน Clinique เนี่ยเขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆด้วยนะคะแล้วก็ตอบสนองผู้ที่ผิวบอบบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าปูใช้ผลิตภัณฑ์ของ Clinique แต่ละตัวเนี่ยปูไม่แพ้เลยนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยแล้วก็ปูจะมาเล่าว่ามีส่วนประกอบอะไรหลักๆที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะคะเราก็จะไปบอกในส่วนที่เขาเป็นมากกว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยเขามีเป็นอะไรบ้างนะคะในส่วนผสมหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีคาเฟอีนว่านหางจระเข้แล้วก็ hyaluronic acid นะคะ จะมาเล่าถึงว่าแต่ละตัวเนี้ยช่วยยังไงนะคะ ในส่วนของที่เป็นคาเฟอีนเนี่ยจะช่วยในการ ปรับสภาพผิวนะคะที่อาจจะเป็นการฟื้นฟูผิวของเราผิวหน้าของเรานะคะอาจจะถูกทำลายโดยแสงแดดนะคะตัวนี้ก็จะช่วยฟื้นฟู แล้วก็ ในคาเฟอีนที่เขามาผสมอยู่ในนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วย ชะลอผิวของเรานะคะไม่ให้เสื่อมโทรมหรือว่าไม่ให้แก่ก่อนวัยอันควรนั่นเองนะคะคือช่วยชะลอผิวเรานะคะเพราะว่ามันจะมีความชุ่มชื้นบนผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะแล้วก็คาเฟอีนเนี่ยก็ยังช่วยเป็นดีท็อกนะคะให้กับผิวหน้าของเราที่เราอาจจะโดนมลภาวะข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นตัวช่วยดีท็อกให้ผิวหน้าของเรานะคะมีความใสปิ๊งขึ้นมานั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะตรงไหนที่เป็นรอยบวมแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของอันนี้ก็จะไปช่วยได้บนผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะแล้วก็มาในส่วนของว่านหางจระเข้เนี่ย ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของความให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมคะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดรอยสิวแล้วก็ริ้วรอยด้วยนะคะมาถึงในส่วนของ hyaluronic acid นะคะตัวนี้ที่มันมีอยู่ในตัวนี้นะคะก็ ไฮยาเนี่ยเขาก็จะช่วย ทำให้ผิวของเรานะคะมีความเปล่งประกายนะคะผิวดูเอิบอิ่มผิวดูมีความชุ่มชื้นนะคะผิวดูอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอเจ้าว่านหางจระเข้กับเจ้าตัว hyaluronic acid มารวมตัวกันเนี่ยมันเกิดเป็นความที่คูณความเป็นความชุ่มชื้นให้กับผิวมากมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นการเติมน้ำให้กับผิวด้วยนั่นเองแล้วก็เป็นการสร้างแหล่งน้ำนะคะ ในตัวของเขาเองเนี่ยเป็นการสร้างกักเก็บแหล่งน้ำให้ความชุ่มชื้นบนผิวหน้าของเราซึ่งมันก็หมายถึงว่าทำให้ผิว ผิวของเรานั้นนะคะ มีความชุ่มชื้นไปถึง 72 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ก็นั่นแหละแล้วก็คือแบบดีมากๆเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวปูจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าเนื้อครีมเขาเป็นยังไง มาถึงในส่วนข้อที่ 7 ทั้ง 7 ข้อนะคะว่าคุณสมบัติที่เขาเป็นมากกว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มาข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่1เนี่ยจะใช้เป็น sleeping mask ก็ได้นะคะ คือหมายถึงว่าก่อนที่เราจะนอนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็อาจจะใช้เป็นตัวที่เป็นมาสก์หน้านะคะ แต่เราใช้เป็นเจ้า Moisture Surge ตัวนี้แทน เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราไปตลอดทั้งคืนนะคะ คือเราอาจจะใช้ในปริมาณที่เข้มข้นขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทาลงไปบนหน้า เป็นที่มาร์กหน้าสำหรับกลางคืนให้เราในคืนนั้นนะคะ ให้เรามีความชุ่มชื้นบนผิวหน้าตลอดการนอนหลับไปทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าเราก็จะชุ่มชื้นไปด้วยนะคะ มาถึงข้อที่2นะคะ ข้อที่2เนี่ยเขาก็จะให้ไปนวดที่จมูกเล็บของเรานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราผิวเราแห้งนะคะ เราโดนน้ำบ่อยหรือว่ากับอากาศที่แห้งเนี่ยมือเรานะคะ หรือว่าจมูกเล็บของเราก็อาจจะมีความแห้ง เขาก็ให้ไปนวดบริเวณที่จมูกเล็บนะคะ มันก็จะเกิดความชุ่มชื้นขึ้นมาได้ มาข้อที่3นะคะ ถ้าเราลืมที่จะนำ oil นะคะ oil ที่สำหรับทำให้ผมเรานุ่มนะคะ เราลืมพกติดกระเป๋าไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยได้ คือเราจะสามารถ เอาเนื้อครีมของ Moisture Surge เนี่ยมาป้ายบริเวณเส้นผมที่ชี้ฟูนะคะ มันก็จะช่วยลดการชี้ฟูของเส้นผมได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วย ไปแตะที่ปลายผมทำให้ปลายผมของเรานั้นมีความชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะ คือมันครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ในกระปุกเดียวเท่านั้น แต่มันมีความเป็นมากกว่ามอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ มาถึงข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เนี่ยมันยังสามารถเป็น highlighter ของเราได้ด้วยนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าเราเอาเจ้าครีม Moisture Surge ตัวนี้ไปทาที่โหนกแก้มนะคะ ไปแต่งที่โหนกแก้ม มันจะช่วยเป็นไฮไลท์ทำให้ตรงบริเวณที่เราแต้มเนี่ย มันเกิดความวิบวับวิบวับเปล่งประกายทำให้เราดูผิวหน้าเรามีสุขภาพดี เพิ่มเสน่ห์ให้เรา มีความหน้าปิ๊งปังปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาถึงข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 เนี่ย ตรงไหนที่มีความแห้งกร้านนะคะ เขาก็ให้ใช้ Moisture Surge ตัวนี้นะคะ ไปแต้มบริเวณที่มีความแห้งกร้าน อาจจะเป็นตรงที่เราอาจจะมีแกะสะเก็ดอะไรเงี้ยนะคะ ให้ไปแต้มบริเวณนั้นผิวก็จะเกิดความชุ่มชื้นขึ้นมานั่นเองนะคะ มาส่วนในข้อที่ 6 นะคะ ส่วนในข้อที่ 6 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่เขาบอกว่าให้สามารถนำไปผสมกับ bronzer นะคะ แล้วก็มา blend ให้เข้ากัน แล้วก็ไปทาที่บริเวณผิวหน้าของเรา มันก็จะเกิดความเปล่งประกายนะคะทำให้ผิวดู ดูอะไรดูฉ่ำดูแวววับประกายวิบวับวิบวับเปล่งประกายดูมีความชุ่มชื้นบนผิวหน้านะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยไปด้วยนั่นเองนะคะดูผิวสุขภาพดีนั่นเองนะคะทุกคนแล้วมาในส่วนข้อที่7ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาให้ไปนวดที่บริเวณหัวเข่านะคะให้เอาเนื้อครีมเนี่ยไปนวดที่บริเวณหัวเข่าสัก 2-3 นาทีนะคะสำหรับเราอาจจะเข่าด้านหรือว่า ผิวตรงหัวเข่าเราอาจจะมีรอยแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาให้ไปนวดบริเวณนั้นประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยเนื้อครีมก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราอย่างรวดเร็วแล้วก็บริเวณหัวเข่าของเราก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ผิวก็กลับมาชุ่มชื้นด้วยเช่นกันก็เนี่ยกระปุกเดียวทุกคนมันมากกว่ามอยเจอไรเซอร์จริงๆนะคะอย่างที่เล่ามานะคะแล้วก็ เนื้อครีมเนี่ยมีความเป็นกลิ่นหอมบางๆเบาๆแบบว่ากลิ่นแบบดีงามอะค่ะทุกคนแล้วก็เนื้อครีมเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ปูก็จะป้ายให้ดูนะคะทุกคนเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเวลาเราลงไปบนที่ผิวหน้าของเรานะคะผิวหน้าของเราก็จะชุ่มชื้นขึ้นมาเลยค่ะคือมันมีความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะติดบนผิวหน้าของเรามันก็จะค่อยๆซึมไปแล้วก็ผิวหน้าของเราก็จะมีความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะยิ่งถ้าใช้เป็นมาสก์สำหรับกลางคืนเนี่ย ในระหว่างคืนนั้นที่เราหลับไปเนี่ยมันก็จะชุ่มชื้นไปตลอดคืนเลยค่ะถึงแม้ว่าในกรณีที่เราอาจจะล้างหน้าไปแล้วนะคะแต่ว่ามันยังคงเก็บกักน้ำบนผิวหน้าของเราให้ผิวหน้าของเรามีความชุ่มชื้นไปได้ด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ปูก็ไปอ่านศึกษาข้อมูลมานะคะก็ถึงนำรายละเอียดนะคะมาบอกเล่าเนี่ยตามนี้นะคะทุกคนก็นั่นแหละถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรนะคะก็ให้เขียนไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนต้องหามาใช้นะคะทุกคนแล้วยิ่งเนี่ยในต่างแดนเนี่ยกำลังจะเข้าฤดูหนาวแล้วด้วยนะคะก็ต้องหาตัวช่วยนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์ดีๆแล้วก็ตัวเนี้ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะที่จะบำรุงผิวหน้าเราทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นหรือว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยตัวนี้เหมาะมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนยิ่งถ้าเรา ไม่ได้รับการบำรุงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ได้รับการบำรุงเรื่องมอยเจอไรเซอร์หรือว่าไม่ได้ใช้เซรั่มเลยเนี่ยผิวหน้าของเราก็จะมีความแห้งและริ้วรอยก็จะถามหามานั่นเองนะคะทุกคนก็นั่นแหละต้องหาตัวบำรุงกันนะคะตัวนี้ ก็ดีมากๆเลยคือถ้าใครยังไม่เคยมี มอยเจอไรเซอร์หรือไม่เคยใช้เซรั่มอะไรมาเนี่ยต้องมีไว้สักกระปุกนึงนะคะอย่างน้อยนะคะก็น่าจะเป็นเจ้า Clinique ตัวนี้นะคะ Moisture Surge 72 ชั่วโมงที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเราแล้วก็บริเวณอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน ชอบกลิ่นหอมมากๆขอดมนะคะก็นั่นแหละค่ะก็มีรายละเอียดมานำเสนอเท่านี้นะคะทุกคนไว้ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะก็เขียนไว้ใต้คลิปนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาตอบไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ